ก่อนน่าจะเห็นเฉพาะนอยกับเรา เนาะ นอยกับเรา ต่อไปไปไทยนะครับเดี๋ยวจะให้ชุดนี้ทุกคนพร้อมไทยไหม เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่ง <laughs> หลุดนะครับหลุดว่าแล้วคอมเมนต์ทำไมนิ่งเงียบนะ นะทุกคนพิมพ์คำว่าไทยให้เห็นหน่อยนิดหนึ่งเดี๋ยวมันหลุดอีกแล้วบ้าง เนี่ยเครื่องนี้ก็เห็นไหมพิมพ์ไทย นะจะได้อธิบายให้ถูกนะครับ ไม่รู้อะไรไม่รู้ โอเค ไทยเด้อพี่น้อง น่าจะชัดเนาะไปเร็วนิดนึงเดี๋ยว เน็ตจะมีปัญหา ให้สูตรนี้นะครับที่มันเดินนะที่มันเดิน นะ กำลังเดินดี นะครับเดือนที่แล้วเดือนเมษายนนะครับ ที่อาจารย์ไม่มาสะดวกไลฟ์ให้นะมันจะเป็น71แล้วก็ตัวนี้อาจารย์หลังจากกลับมานะกลับมาวันที่21 22อาจารย์มาไลฟ์ให้ก็คือชุดนี้ นะครับ เพราะว่าเดือนเมษาทั้งเดือนไปอยู่ต่างจังหวัด นะก่อนจะมาไลฟ์ก็ไปที่วัด ป่าวังน้ำเย็น นะครับให้หลวงพ่อ อาจารย์ สุริยันเนาะเพิ่นเจิมให้นะครับอันนี้269นะครับเลขท้ายมาเต็มๆลางอ่ะเป็นสูตรนี้เด้อพี่น้องนะ งวดนี้ นะงวดนี้ จะเป็นชุดเต็มนะครับพิมพ์ให้ชัดว่าชุดรวย เมื่อกี้มาถึงตอนนี้แหละกำลังขึ้น lottery หลุดหาย มักบอทุกคนสังเกตชุด3ตัว นะชุด3ตัวเด้อเหมือนที่อาจารย์หาซื้อ lottery งวดที่แล้วแต่งวดนี้ lottery นะบางคนก็อยากเกิดความมั่นใจ เห็นไหม3หางนะจริงๆอาจารย์เน้นไป2หาง นะครับก็คือหาง1กับหาง2แต่ในความชอบ หางสุดท้ายเนี่ย นะครับก็เลย ในสูตรมันก็มีนะก็เลยอ่ะ บวก1ลบ1กันไว้นิดหนึ่งนะครับ นะเล่น3ตัวหาซื้อ lottery นะครับนะเหมือนงวดที่แล้วนะอาจารย์ซื้อ lottery ไปที่268 269นะอันนี้เล่นตามนี้ ถามว่าเวลาเราไปซื้อในระบบ ไม่แม่นว่า สิเล่นแต่3ตัวที่สิให้ได้พี่น้องมันเป็นไปได้หมดเพราะสูตรนี้มันเด่นบนล่าง มันมีเท่านี้อาจารย์ก็เล่นบนล่างไปกลับเด็ก เหมือนเมื่อกี้นะ65มันก็ไปล่าง นะครับ มักปอ นะมีโอกาสอันเนี้ยให้ก้อนแล้วไปซื้อ lottery ไว้เด้อเดี๋ยวก็จะว่าโอ้ยไม่ได้ซื้อ lottery ซื้อแต่ ใต้บาดาลอาจารย์ก็เลยบ่มีโชคนำนะบางคนก็ได้ lottery คนละ2ใบ3ใบอยู่นะเพราะว่า268กับ269เนาะที่ซื้อให้ดูแต่งวดนี้ก็ซื้อไปตามนั้นนะครับ แต่ส่วนที่ไม่ซื้อไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ มันความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้เท่าๆกันนะครับเราไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับมันเป็นไปได้หมด นะมันเป็นไปได้หมด นะครับเราก็ซื้อ แต่อันนี้คือ lottery นะบางทีอาจจะเป็นที่เขาหมุน2ครั้งนะเข้าใจว่าพี่น้อง รางวัลที่1อาจารย์มาตลอดแต่มันไม่ได้ตังค์เลย รางวัลที่1เลขท้าย lottery ไม่ได้ตังค์เลย แปลกอยู่เขาไม่ให้ตังค์เขาถึงไปเล่นใต้ดินกันเพราะว่ารัฐบาลไม่ให้ ให้ก็เป็นที่หมุน2ครั้ง นะครับ ลองเบิ่งเนาะประมาณนี้ จะ ไม่ได้ไลฟ์ให้จะไม่ได้ลงให้อีกเลยเด้จะให้นู่นแหละจะลงก็วันเลือกตั้งด้วยพี่น้อง วันเลือกตั้งคือวันที่14ก่อนหวยออก3วันน่ะ14 15 16ก็หวยออกวันที่16ก็ พอดีเลยนะครับ ลงวันอาทิตย์นะวันจันทร์ วันอังคารหวยออกอย่างนี้นะ เพราะนั้นก็จะไม่ ได้เห็นไม่เห็นหน้าเพจจะไปเห็นในหน้าเพจที่เป็นรูปแบบนี้ นะพร้อมด้วย เลขธูปออมสินธกส.ในวันอาทิตย์นะครับธกส.เนี่ยคือถือว่ามาดีเดินดีขึ้นนะใครตามนะครับธกส.ออกเดือนละครั้งเด้ พี่น้องอย่าจำสับสนจะออกเฉพาะวันที่16ของทุกเดือน ส่วนออมสินก็ออกเหมือนกันกับรัฐบาลนะครับใครตามธกส.นี่ก็ถือว่าได้เฮก่อนทุกครั้ง ครั้งที่แล้วให้ไป736มันออก636เนาะ วันที่16นะครับช่วงสงกรานต์16 เมษายน นะครับ รอวันที่4อีกครั้งก็หน้าเพจนะครับประมาณนี้อันนี้คือให้ก่อนเพื่อ ไปแสวงหา lottery อันล่อที่เขาเปิดเนี่ยมันก็ว่าท่านใดดอกถูกไหมพี่น้องเขาก็อาจจะมา วันที่15 16นั่นแหละเขาถึงรับแทงไอ้บ้านเราที่เขาเล่นกันน่ะ จนว่ามันอั้นแล้วล่ะเขาถึงมาบอกเราก็เล่นไม่ได้นะ อันนี้เราเผื่อว่ามันอั้นนะครับถ้าอาจารย์ปล่อยไปแล้วอั้นแน่นอนเนี่ยหนึ่งนะชั่ว รม lottery สี่ภาคเขารู้ว่าถ้าอาจารย์ เขาติดตามอยู่ถ้าอาจารย์ให้เป็นตัวไหน lottery มันจะเริ่มแพงนะครับนะเพราะนั้นก็ไปหาไว้ เดี๋ยวระบบมันจะมีปัญหา <laughs> เอาประมาณนี้เนาะทุกคนนะประมาณนี้แหละนะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะคงไม่หลุดไม่ขัดอีกแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ใน ติดตามที่เพจไว้ก็แล้วกันนะครับอย่าไปหลงเชื่อแจ้งนิดหนึ่งนะไอ้ที่เขียนลายมือนะครับที่เป็นกรกฤศิลป์นะอันนั้นคือกลุ่มวิชาชีพนะครับไปเอาของเดิมมาลบตัวเลขมาเขียนใหม่ นะครับต้องเป็นไฟล์ภาพแบบนี้เท่านั้นนะครับนะโอเคโชคดีครับขอทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยนะครับเฮงเฮง ปังปังกันทุกคนครับโชคดีสวัสดีครับ